เอาละ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะ ตอนนี้อยู่กับผมกับ ในเกม อ่าเขาเรียก <laughs> คุณลืมชื่อเกม คุกกี้รัน อ่า Kingdom ไม่ใช่ไม่ใช่ Kingdom ดีไอสัตว์ OvenBreak ฮะ ใช่ศึกนี้เตาอบ วันนี้เราจะมาเล่นโหมด Breakout นะครับผม กับโหมด Breakout หลักเลยนะครับ นี่ วันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผม แต่ไม่ใช่การเล่นแบบธรรมดา จะเป็นการเล่นแบบ อ่า ให้บอทมันสุ่มให้นะฮะ ว่าคะแนนสูงสุดเราจะได้เท่าไหร่ นะครับผม อันนี้เนี่ยคะแนนที่ผมทำได้สูงสุดก็คือ สี่พันสองร้อย นะครับผม ความจริงเขาได้กันเป็น หกพัน กว่าเลยนะ สาเหตุที่ผมได้ สี่พันสองร้อย ก็ไม่ใช่อะไรมากนะฮะ คือผมเป็นสายฟรีเนาะ ผมไม่เคยเติมเกมนี้เลยฮะ ดูจากเพจก็น่าจะรู้แล้วนะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เนี่ย โอ้โห นะครับผม แล้วเซตที่ผมใช้ปกติคือเซตนี้นะครับ ดู ก็คล้ายๆของเขาแต่ไม่เหมือน ไม่เหมือนมากนะครับผม ใกล้เคียง ใกล้เคียง นะครับ วันนี้เราจะมา อ่าคำแนะนำเห็นไหม เห็นตรงมุมนี้ไหม เดี๋ยวเราก็กดเข้าไปนะฮะ เราจะรับคำแนะนำมาเลยนะครับผม อ่า มึงสุ่มให้กูดิ นี่อ่ะฮะ ผมขออนุญาตปิดเสียงเพลงมานะฮะ ถ้าผมรำคาญ นะครับผม นี่ อันนี้คือเซตที่มันให้มานะ มันบอกว่าจะอัพตั้งจากสี่ สี่พันสองเนี่ย เป็น สี่พันแปด เลยนะ คือแบบมันเยอะมากเลยนะ อัพขึ้นเนี่ย จากเซตที่มันให้มาเนี่ย กูว่าไม่น่าถึง กูดูจากตัวแล้วเนี่ย กูว่ายังไงก็ไม่น่าถึงนะ เอาล่ะ ซึ่งถ้าเล่น อ่า เดี๋ยวก่อน กูใช้ก่อน ถ้าเล่น Breakout เนี้ยมันจะมีทั้งหมด สิบห้า ตัวนะฮะ มันให้เล่น สิบห้า เซตนะครับผม นี่ ซึ่ง CookieRun OvenBreak อันเนี้ย เราจะ อ่าทำเป็น สาม อี พี อี พี ละ ห้า ตัวนะครับผม ไม่ใช่ ห้า ตัวดี ห้า เซตนะครับ โอเค และนี่ก็เป็น อี พี แรก แล้วก็ปะ เริ่มกันเลยกับเจ้าตัวสมุนไพรกับสมบัติหมีหมี อันนั้นอะไรวะ ถั่วเลย หรือว่ามะม่วงวะ เออ เออ ถั่วนะครับผม ไป เราไปเริ่มกันเลยกับตัวแรก ยินดีต้อนรับสู่หน่วยพิทักษ์ อ๋อเหี้ยกูอ่านไม่ทัน เสียงเกมดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยว กูปิดเสียงดีกว่า เปิดเสียงนิดหน่อยนะครับ เสียงเกมดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอ้โห กูว่าไม่น่าถึง ยังไงก็ไม่ถึง สมุนไพรเป็นตัวแรกเลย กูว่าไม่ได้ นะครับ นะ เล่นไปก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะ เอาไอ้เหี้ยแชทเด้ง เดี๋ยวผมจะปิดไว้นะฮะ ไอ้เหี้ยส่งมาทำเหี้ยอะไรตอนนี้ล่ะ อือฮึ ต่อไป โดด เต่าเหี้ยอะไรวะเนี่ยมีมีน้ำน้ำเนี่ยฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกาะอะไรวะ ทะเลเกาะเต่าแสนสงบอือ ชื่อเมืองโคตรน่ารักน่ารัก โอ้โหเลือดจากครึ่งหลอดมึงกูยังไม่ถึงร้อยล้านเลยนะมึง ตัวแรกกูจะได้เท่าไหร่วะเนี่ย โอเค โดดโชว์ไป ไอ้เหี้ยเยลลี่ก็ไม่ค่อยมีอีก ตัวนี้แม่งต้องใช้เยลลี่ฮะ ต้องในพื้นที่ที่มีเยลลี่แบบเยอะๆแชทเด้งอีกแล้วโอ้ย จะพึ่งสูงดี กูได้มาปิดอีกเนี่ย โดดไปโดดไปโดดข้ามปลาฮะ กูก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย เล่นเกมคุกกี้รันเนี่ยแม่งไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรให้ทำเลย โอเคโดด โดด ไอ้เหี้ยไม่ถึงสองร้อยแน่นอนอ่ะ เฮ้ยมึงต้องสองร้อยขึ้นดิวะ มึงจะถึงสี่พันให้กูไหมเนี่ย อืมอืม โอ้กูตายเฉยไอ้เหี้ย ร้อยห้าสิบหก โคตรน้อย เอาละครับกับตัวต่อไปคือตัวที่สองกับนางฟ้ากับ เทียนหอม ใช่ <laughs> กูว่ามันไม่น่าเข้ากันเว้ย ดูจากสมบัติก็รู้แล้วนะฮะ อือหือ เราจะใช้สมบัติเป็นจอกต้องคำสาปไอติมเยลลี่หมีคัพเค้กท็อปปิ้งเยลลี่นะครับผม มันช่วยแบบนิดเดียวมากๆนะครับมันเน้นคะแนนแบบของเยลลี่เลยนะ ไปมาเริ่มกันกับนางฟ้าเทียนหอม ไปกับเรานะเสียงมึงทุเรศมากเลยนะ เอาทำไมกูมาเริ่มที่เรือวะ เอาเมื่อกี้กูตายคาเรือใช่ใช่ อืมโดดเก็บ โอ้ยเหี้ยข้ามไปหนึ่งตัว ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยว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 ตัวที่สามเป็นไฮเดรนเยียเหรอ อันนี้คือ เอ ไอ มันจัดให้นะครับ ผมใช้ระบบสุ่มอะ โอ้โหเหี้ย มึงใช้ความสามารถ <laughs> สัตว์เลี้ยงมึงแม่งเก็บเยลลี่หมีได้หกตัวเองตัวม่วงๆอ่ะ <laughs> กูว่าไม่น่ารอดด้วยไม่น่าถึง สี่พัน ด้วยไอ้เหี้ยแล้วโฆษณาให้กู สี่พันแปดร้อย ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผมคือช่องอื่นอ่ะเขาอาจจะพูดแบบสุภาพสุภาพนะฮะ แต่ผมไม่ใช่คนแบบนั้นไง ผมเป็นคนเลวกว่าที่คุณคิดอีก เก็บเลือดแล้วครับผม โอ้โหครึ่งหลอดสี่สิบล้าน ไม่ถึงสองร้อย เฮ้ยหมอกหมอกหมอก ขอโทษที่กูเงียบแล้วเพราะกูไม่รู้จะพูดอะไร เฮ้ย เยลลี่หมีมึงไม่เปลี่ยนเป็นสีม่วงให้กูสักตัวตะเกียมึงแสดงความสามารถอะไรมึงเนี่ย <laughs> เบี้ยวผมมันน้อยด้วยแหละเทียนหอมอ่ะ เพราะผมเป็นสายฟรีด้วยไม่เคยเติมเกมนี้เลยแต่ก็เล่นนานพอสมควรนะเกมเนี้ย อือหือไหนเยลลี่หมี มือหมีวะอะไรวะเยลลี่หมี ไม่เปลี่ยนให้กูสักตัวเลยเหรอ <laughs> ไม่มีสักตัวให้กูได้เปลี่ยน เอาก็โอ้โหสี่ท่าน่าจะไม่ถึงร้อยล้านฮะ อือหือ โหอย่างชอบเลย โอ้โหไม่ถึงจริงด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน โอเคแล้วครับอันนี้ก็ตัวต่อไปกับไฮเดนเยียกับสัตว์เลี้ยงคู่ใจคือเคนโลอบอบนะครับผม แต่ก่อนกูปิดพัดลมก่อน นะครับกูรู้สึกกูรำคาญเสียงมันเหลือเกิน โอเค สมบัติที่ใช้ก็จะเป็นตลับแอปเปิลแล้วก็ชิ้นส่วนตำรานะครับผมเราไปเริ่มกันเลย โอ้โหนี่ตัวที่สามแล้วนะเนี่ย ไป ตัวนี้ก็ต้องให้เรากระโดดเหยียบนะได้ตั้งหนึ่งล้านคะแนนเนี่ย เห็นไหม เขาเรียกแต้มไอ้สัตว์เรียกคะแนน กูคนที่ไหนวะเนี่ย อือหือหมอบหมอบหมอบ นี่หมอบหมอบโชว์เลยยัดเก้อืม เฮ้ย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 เออกูไม่ได้ขึ้นเอ้ยกูตกไม่ตกเออกูเก่ง เล่นผิดพลาดนะตะกี้ เฮ้ยไฮเดนเยียนี่มีแบบโอกาสถึงสองร้อยล้านอยู่นะ ปกติทุกตัวที่เล่นต้องสองร้อยล้านขึ้นนะ ไม่งั้นถือว่า นิดเดียว อ่าฮะ ผมว่าผมจะเล่นอ่าเล่นเกมไหมครับลงอยู่ฮะ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงมาเล่นคุกกี้รันนั่นเลย ไอ้สัตว์ TikTok กูโดนปิดกั้นกันมองเห็นอยู่ยังไงล่ะ แม่งเลย หนึ่งอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ยที่โดนปิดกั้นเนี่ย แล้วครับนี่โดดไป อืมเก็บเหรียญ เก็บ ขอไปที่เงียบฮะ กูไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ อืมอืมหมอกหมอกหมอกขาว อือหือ เปล่งประกาย กระโดดเหยียบ ตัวนี้เป็นถือว่าเป็นตัวที่น่าปั้นมากเลยนะไฮเดนเยียเนี่ยผมก็เลยปั้นมันจนเบี้ยวตันเลยฮะ นี่ จุดนี้แหละที่จะได้คะแนนเยอะ อืม ตัวที่สี่เป็น <laughs> คุกกี้ดากอนงั้นเหรอ กูไม่น่าใช่นะ มึงดูข้างล่างอะดิ กูเห็นแล้วนะ <laughs> กูรู้เลยว่าตัวต่อไปคืออะไรอ่ะ อืม โอ้โห ก็ตายละ แม่งแสดงความสามารถอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ทันแล้วเว้ย เฮ้ย ตัวนี้ถือว่าได้เยอะอยู่นะ เฮ้ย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  ปกติต้องสามร้อยล้านขึ้นนะตัวเนี้ย โอเค เอาละตัวต่อไปก็คือ อะไรวะ โลตัสดากอน โลตัสที่แปลว่าดอกบัวนะ อ่า ชื่อมันชื่อไทยคืออะไรเอ่ย อ่า เดี๋ยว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  ชื่อไทยคือ คุกกี้ ดอกบัวศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห กับสัตว์เลี้ยงของมันฮะ อีฮวกฮะ อีฮวก สมบัติที่ใช้ก็จะเป็นโคมดาวจิ๋ว บายต่างหู โคเวอร์นำโชค เค้กช็อกโกแลตแช่แข็ง นะครับผม <coughs> กูไม่ได้ทำเสียงนี้เลย อืมรอมาสามสี่ห้าปิ้ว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 พุ่งไปทะยานสู่ข้างหน้า หัวโหม่งมันเลย อ้าปาก กูพากเฮียอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้นี่ตัวที่สี่แล้วนะเนี่ย แม่งยังไม่ถึงพันล้านอีกเลย ไม่เป็นไรฮะ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ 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 ขออภัยในเสียงที่แบบเสลดติดคอด้วยนะฮะ <coughs> พอดีเป็นหวัดนะครับผม บางคนรำคาญเสียงกูนะเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย อืมนี่นี่เก็บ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  มึงเอาดราก้อนมาเล่นตัวในด่านนี้นะ อืมกูว่าเออดราก้อนนี่ก็ว่าน่าจะได้อยู่นะเป็นตัวที่เน้นคะแนนจาก ความสามารถมันเองเนาะแล้วก็พุ่ง ไปข้างหน้าแล้วเก็บเยลลี่ด้วยความเร็วแสง แบบนี้ไงล่ะ พุ่งไปหัวโมงหัวโมงเสร็จอ้าปาก นี่โอ้โห โคตรเท่เลยใช่ไหม นี่ก็ให้เราลงหลุมนะฮะ ตกหลุมไป เพราะว่าในหลุมมีเลือดไงล่ะเฮ้ยตัวนี้น่าจะได้เยอะนะ เพราะว่ามีเลือดให้เก็บเยอะฮะ อืมโดดโดด เออลงมาหลุมแบบนี้คิดถึงไอ้ตัวนั้นเลยว่ะ นักล่าสมบัติอะ ที่มันลงหลุมอะ นี่ไงเลือด ผมไม่ใส่เพลงนะฮะ ขอโทษด้วย กูรำคาญ โอ้ ได้ตัวเบาเลย ก็ดีอ่ะ อืม เก็บเยลลี่หมีไป ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ ที่กูตึ๊บตึ๊บนี่ไม่ใช่อะไร กูไม่รู้จะพูดอะไรนะ ก็จะเปลี่ยนจากตึ๊บตึ๊บเป็นแท็บแท็บแท็บ แท็บแท็บ แท็บแท็บ แม่ง บางคนสงสัยมึงเปลี่ยนทำไมกูเหงาฮะ อืม โดดไป อืม โดดโชว์อีกทีหนึ่ง อือหือ ความสามารถของสัตว์เลี้ยงนี่ก็ถือว่าดีนะฮะ ได้คะแนนด้วย ได้เลือดด้วยนะฮะ สุดยอด สมกับเป็นอีหัวของดอกบัวศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปโอ้เหี้ย เหลืออีกหนึ่งลูกฮะ พุ่งเอา นี่โดนกับดักจับกันเลย เนี่ย ผมว่าน่าจะได้เยอะตัวเนี้ย เพราะว่ามีเลือดให้เก็บอีกแล้วนะครับผม ยิ่งเลือดเพิ่มขึ้นเยอะแบบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากหนึ่งกลายเป็น หนึ่งจุดห้า ได้มาอีกครึ่งหนึ่งของมันอ่ะ เอ้ย ดีนะ เอ้ย นี่เรายังไม่ชนสักครั้งเลยนะเนี่ย ว่าเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย แต่กูว่ายังไงคะแนนก็ไม่ถึงสี่ สี่พันล้านอ่ะ โอ้โห แม่งโฆษณาให้กู สี่พันแปด กูว่า สามพันห้าร้อย ได้ได้อยู่นะ ถ้าเล่นทั้งหมดอะทั้งสิบห้าตัว โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไอ <coughs> ขออนุญาตไอฮะ อืม พุ่งไปตัวนี้แม่งคะแนนเขาดีเลย เฮ้ย ตัวนี้ถึงสามร้อยล้านเว้ย เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่อง นะครับ เฮ้ย สุดยอด ถ้าทันความสามารถอีกครั้งหนึ่งนี่กูว่าโคตรสุดอะตัวเนี้ย เอาพลาดไปหนึ่งตัวฮะ ไม่เป็นไร ปกติกูพลาดสามตัว ไอ้เหี้ยทันปะวะ ไอ้เหี้ยทันแหละ ทันแหละ ทันแหละ โอ้ สวย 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 โอ้โห ลูกโป่งช่วยชีวิต อือหือเยลลี่หมีลุงเต็มไปเลย พุ่งไปเก็บ เก็บมาให้หมด โอ้ได้เยอะแล้วเนี่ยตัวนี้ สุดยอด สามร้อยหกหกล้านเฮ้ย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  ไอ้เหี้ยจะถึงพันล้านเฮ้ยเหี้ยแม่งถึงอยู่เว้ยไอ้เหี้ยเอาเรื่องว่ะ <laughs> ตัวต่อไปพบกับน้องกันไกรนะครับกูลืมชื่อมันกับหัวมังกรที่บินได้ นะครับกับสมบัติ หนังกระติก แล้วก็สปอตไลท์แล้วก็ ลายแทงฮะโอ้เหมือนกูจะไปผจญภัยที่ไหนสักที่เลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบตัวใหม่เลยนะครับผม คือก็ไม่ใหม่หรอกเออก็ใหม่ดีวะมาแค่ก่อนหน้าไอ้บงบงอ่ะเออ ไปเราไปเริ่มกันเลย ตัวนี้ความสามารถก็ให้เราตัดฮะ ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบ โอ้กูเสียดายเยลลี่ข้างบนมาก กูความจริงมันกระโดดได้นะ ถ้าใครแบบเล่นได้เก่งมากกูว่ากระโดดได้แต่กูทำไม่ได้ไง มึงส่องอะไรเนี่ยเยลลี่หมีก็ไม่มีมึงจะส่องทำเหี้ยอะไรล่ะ รู้สึกว่าเอามาแล้วไร้ค่ามากเลยฮะไอ้สปอตไลท์เนี่ย อืมนี่ไง อืม กูว่าใช้แครอทดีกว่านะ แครอทกับอันน่ะตาช่างอ่ะ ปุ้ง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  ตัดครับตัดตัดตึ๊บตึ๊บ อืม ตัวนี้เป็นตัวที่เล่นแบบ ง่ายๆฮะ ไม่ง่ายไม่ยากแหละก็กลางๆอ่ะตัวเนี้ย ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ห้าแล้วครับผมอันนี้จะเป็นตัวสุดท้ายของ อี พี แรกนะครับ นี่นี่ไง จึ๊บ ซึบ ซึบซึบ ซึบ ขอเก็บได้ไหมอ่ะเก็บไม่ถึงเย็ดเข้ ไม่เป็นไรฮะอืมอืมตัดไป เฮ้ยมีเลือดให้เก็บ มันจะครั้งสุดท้ายทันไหมวะ อ่านี่ผมขอแนะนำนะฮะ อันแรกให้ข้ามไปเลย ดูจากเยลลี่ก็ไม่มีอะไรให้เก็บหรอก นะครับผม ข้ามไป เราจะไปลงตรงหน้านะครับ โอเค มันจะทันไหมวะ ไม่ทันกูดูสีท่าไม่ทัน ใช่ใช่ใช่ไม่ทันเว้ย ถ้าลายแทงมันเอาเลือดมาให้นี่ทันอยู่ ไม่ทันไม่ทัน โอ้โหเสียดายมากนะครับผมไม่งั้นถึงสามร้อยอยู่เนี่ย โอเคสำหรับตัวนี้ก็ถึงอ่าสองร้อยห้าสิบ นะครับโอเคสำหรับเกม CookieRun OvenBreak ห้าไม้แรกนะครับผม ใช่ห้าไม้แรก กับ อี พี หนึ่งก็ได้จบเพียงเท่านี้ฮะกับคะแนน ที่แบบ ถือว่าเยอะไหมก็กลางๆฮะกลางๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผม โอเคสำหรับ อี พี หน้าก็จะเป็นอะไรไปดูกันฮะก็ไม่ใช่เป็นอะไรแหละไอปูโสมแล้วมึงเห็นแล้วเนี่ย ใช่ อี พี หน้าเป็นปูโสมฮะ โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็มีแค่นี้แหละ กรุณาฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า ฟิว